สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการตั้งค่านาฬิกาปลุกรุ่น หนึ่งสองห้าหนึ่ง จากร้าน Kenary Shop นะครับ ครับผมเรามาที่หน้าหลักแบบนี้ก่อนนะครับผมให้กดปุ่มล่างซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วปั๊บก็จะเป็นหน้า เอ แอล หน้านาฬิกาปลุกนะครับผม ครับ ทีนี้เรามาตั้งเสียงเตือนทุกชั่วโมงก่อนนะครับ ให้กดปุ่มบนขวาหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วกดปุ่มล่างขวาหนึ่งครั้ง อ่าถ้าต้องการให้มีเสียงเตือนทุกชั่วโมงนะครับ ให้กด ให้มีสัญลักษณ์ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าสัญลักษณ์ขึ้นแปลว่าในเสียงเตือนทุกชั่วโมงทำงานนะครับผม ต่อไปเรามาตั้งค่านาฬิกาปลุกเลยนะครับ วิธีตั้งค่าก็คือกดปุ่มล่างขวาค้างไว้นะครับ สมมุติเราจะตั้งตอน สิบโมงครึ่งนะครับผมเราก็กดปุ่มบนขวาเพื่อเซตนะครับ อันนี้คือแปดโมงนะครับ แปดโมงยี่สิบ เราตั้งเป็น สิบโมงครึ่งนะครับ เป็น สิบโมงสามสิบ แล้วก็ใช้ปุ่มบนขวาเซตเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มล่างซ้ายหนึ่งครั้ง เพื่อไปปรับตัวนาทีนะครับ ต้องการ สามสิบ นะครับ อย่างนี้นะครับผม พอเสร็จแล้วให้กดปุ่มล่างขวาหนึ่งครั้งนะครับ เท่านี้ก็คือเซตเวลาปลุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผม ทีนี้เรามาดูวิธีการเปิดปิดนาฬิกาปลุกนะครับ เราจะมองเห็นกระดิ่งอยู่ข้างข้างล่างนี้นะครับ ถ้ามีลูกกระดิ่งคือเปิด ถ้าไม่มีคือปิดนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้คือทั้งเปิดกระดิ่งและเปิดปลุกซ้ำนะครับ กดหนึ่งครั้งกระดิ่งขึ้น กดอีกหนึ่งครั้งขึ้น เอส เอ็น แซด นะครับ เอส เอ็น แซด ก็คือปลุกซ้ำนะครับผม หรือถ้าไม่ให้ต้องการให้ปลุก หรือไม่ต้องการให้ ปลุกซ้ำนะครับ เราก็ กดปิดได้เลย อย่างนี้ครับ อันนี้คือกดปลุกเฉยๆหนึ่งครั้งพอ หรือนี้ต้องการให้ปลุกซ้ำให้กดขึ้น เอส เอ็น แซด อย่างนี้ครับผม ครับ อันนี้ก็ขอจบรีวิวการตั้งค่านาฬิกาปลุกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวดูฟังก์ชันต่อไปในคลิปถัดไปได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ